ก็เป็นวันที่สามของเดือนสิงหาคมใช่ไหมที่สามนะ วันนี้ขอพูดเรื่องอภัยทาน <coughs> คำว่าอภัยทานนี่เป็นกฎสำคัญของพระโสดาบันกับสกิทาคามี อืม พอรู้ถึงอภัยทานนั่นคือน้ำลายเอื้อก เมื่อวานนี้คนนั้นด่ากูนี่หว่านี่เห็นไหม เรานึกว่าเขาด่าเราแล้วเราให้อภัยช่างมันเถอะด่าไม่เจ็บปวดให้อภัยทาน คำว่าอภัยทานหมายถึงการให้ทาให้อภัยเขาเป็นทาน ทานตัวนี้เป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนา อภัยทานจะทรงได้จริงๆต่อเมื่อเป็น พระอริยเจ้าครึ่งหนึ่งของอนาคามี มีไหมเสครึ่งหนึ่ง อนาคามีนี่มีคุณธรรมสองอย่างพ้นจากโสดาสกิทาคาไปแล้วนะ ก็มีตัดกามฉันทะกับปฏิฆะ
รอไปมิถุนาก็มีข้อกล่าว
กามฉันทะคือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ
นายกรัฐมนตรี ชัยวัฒน์วาง ผู้ติดตามสู้รบของทั้งสองประเทศ
กามารมณ์
คาดว่าคงไม่ยืดเยื้อ
ปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจ
กล่าวว่าจะติดตาม
อนาคามีไม่มีสองตัวนี้
และเป็นมาตรการ
กามารมณ์ก็ไม่มีความไม่พอใจก็ไม่มี ทุกอย่างเป็นอภัยทานหมด
การ ต่างประเทศสนับสนุน
ใครจะด่าก็ไม่ว่าอะไรใครจะว่าก็ไม่ว่าอะไรตามใจชอบ
แก้ไขปัญหาระหว่างอิหร่านกับ
ถ้าเขาด่านึกว่าด่าตัวเองเขาด่าแต่ในเมื่อเราไม่รับเขาก็ด่าตัวเอง
โดยวิธีการ
ถ้ายิ่งด่าไกลๆเรายิ่งชอบเราไม่ได้ยินเขาด่าตัวเองอะไม่ได้ยินเอง
แรงงานไทยตรวจสอบข้อมูล
ตอนนี้การปฏิบัติกรรมฐานญาติโยมพุทธบริษัทว่าเบื้องต้นกันก่อน เบื้องต้นจริงๆที่แนะนำให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน <coughs> ใช้อานาปานุสติ เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่อยู่
เข้าความกรุณาตามกำลังรายการ
อาจารย์ฝัน
ใน
ความจริงๆแล้วตามที่พ่อปานเคยสอนก็ดีพระพุทธเจ้าสอนก็ตาม ท่านจะใช้วิปัสสนาญาณก่อน
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งประเทศ
วิปัสสนาญาณอย่างอ่อนนี่ใช้ก่อนนั่นคืออนิจจังความไม่เที่ยง
ลมตะวัน
ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว
น้อย
คำว่าอนิจจังหมายถึงว่าทุกคนคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมด
กระจายและมีฝนต่าง
วัตถุธาตุก็ตามทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยง
สามห้า
มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น
ความ
มีการเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมเรื่อยไปในระหว่างกลางและมีการสลายตัวไปในที่สุดคนก็ตายสัตว์ก็ตายวัตถุก็พัง
ที่กรมอุตุนิยม
<coughs> ไม่มีอะไรเหลือ
ว่า
ในเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างนี้เรามีความเข้าใจผิดคิดว่ามันเที่ยง
องศา
ที่เรามีร่างกายอยู่ร่างกายมีสภาพจะต้องตาย เราก็ไม่คิดถึงความตายของร่างกาย ร่างกายจะต้องป่วยเราก็ไม่คิดถึงความป่วยของร่างกายร่างกายต้องแก่ทุกวันเราก็ไม่ไม่คิดถึงความแก่ของร่างกาย
พวกเขาเฉลี่ยใน
ในเมื่อความป่วยความแก่ความตายจะเข้ามาถึงเราก็มีมีทุกข์
กล่าวว่า
อนัตตาในที่สุดเราจะดึงไว้เท่าไรก็ตามมันดึงไว้ไม่อยู่มันก็ต้องตาย วงความอาการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นสัตว์ก็ดีไม่มีอะไรดี
ที่คือเขต
มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวตายในที่สุด
จากตาม
ก็คิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกมันเมื่อเมื่อในเมื่อมันไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก
การดังกล่าวในช่วง
เราต้องการคือนิพพาน
ภาคเหนือที่อำเภอแม่สะเรียง
หลังจากนั้นก็ทิ้งอารมณ์นี้เสีย
ห้ามิลลิเมตร
หันเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า
มิลลิเมตร
หายใจออกรู้อยู่หายใจออกภาวนาว่ายังไงบ้างก็ตามใจชอบ
ชัยนาท ภาคตะวันออก
เพราะคำภาวนามันมีเยอะไม่ห้ามกัน
ห้าสิบแปด
แต่ว่าถ้าไม่ชินกับภาวนาอย่างอื่นใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
เก้า
หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ
สามสิบสองจุดสามมิลลิเมตร
แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีคำภาวนาก็ดี
ได้สอบข้อ
บางทีท่านจะนึกว่าเราจะทำสักสิบนาทีหรือห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็ตาม
พบว่า
จงอย่าคิดว่าคำภาวนากับลมหายใจเข้าออก มันจะทรงตัวตลอดเวลา
ซึ่งเรื่องผลขนาด
สติสามารถจะคุมอยู่อันนี้ไม่จริง
มิลลิเมตร
เราจะภาวนาไปได้นาทีบ้างสองนาทีบ้างอย่างเก่งกับสามนาทีบ้างเดี๋ยวก็คิดอะไรมาแทน
ก็ดีได้มอบหมายให้ผมดวงใจ
จิตเพลินไปเรื่องอื่นไปอันนี้เป็นของธรรมดา
ของ
พอเรารู้สึกตัวว่าจิตมันละเมิด
ประชารุ่นตกอยู่ประมาณ
ตามกฎที่เราตั้งไว้ไม่คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทนแล้วก็เริ่มต้นใหม่จากหันกลับมาจับลมหายใจเข้าออกใหม่
เกี่ยวทะเลนั้น
ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโทไปใหม่
เราที่รับรายงาน
ตอนนี้ถ้าเออเกิดอารมณ์มันเครียดจริงๆอย่าฝืนให้เลิกเสีย
อันตรายขั้นสูงสุดหรือไม่
ถ้าฝืนจะเป็นโรคเส้นประสาทพระพุทธเจ้าไม่ต้องการ
เกี่ยวกับช่วงรัฐบาล
การปฏิบัติต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค
จะเป็นอันตรายแก่
เครียดเกินไป
สามารถสูงได้
ถ้านั่งเครียดเกินไปนอนเครียดเกินไปใช้อารมณ์เครียดเกินไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นทางไม่ใช่ไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล
การที่
จะไม่มีอากาศทรงแม้แต่ฌานโลกี สองกามสุขัลลิกานุโยค กามะแปลความใคร่คืออยากได้เกินไป
นายกรัฐมนตรี
อยากจะได้ฌานที่หนึ่งอยากจะได้ฌานที่สองอยากจะได้ฌานที่สามที่สี่ที่ห้าที่แปดอะไรก็ตามเถอะ ถ้าอารมณ์อยากมีในขณะภาวนาพิจารณาอย่างนั้นไม่มีโอกาสได้ผล
หลายฉบับ
ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทา
นายกรัฐมนตรีให้
ถือความสุขของจิตเป็นสำคัญ
หารือเรื่อง สาระสำคัญ
คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกเพื่อความสุขเป็นสำคัญเมื่อจิตเป็นสุขใช้ได้
เป็นเรื่องของการบรรยายไป
มันจะเป็นฌานชั้นไหนช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือสมาธิคือจิตเป็นสุข
ชาวหาดใหญ่
จิตไม่นึกถึงเรื่องอื่นที่เราต้องการเวลานี้เราต้องการอะไรเวลานี้เราต้องการลมหายใจเข้าออก
กล่าวว่าแค่
เราก็รู้ลมหายใจเข้าออก เวลานี้เราต้องการภาวนาเราก็รู้คำภาวนา <coughs> แค่นี้ใช้ได้
รัฐบาลจึงมีรัฐบาลข้อ
แล้วต่อไปถ้าหวังมรรคผล
จะมาพิจารณา
ถ้าใช้ภาวนาจนกระทั่งจิตคลายตัว
และ
หมายความว่ามันชักจะเริ่มดิ้น
การสอนชี้แจง
มันจะเริ่มเคลื่อนเราก็เลิกภาวนาเสีย
ที่
ไปใช้อารมณ์คิดแทนคิดอยู่ในขอบเขตก่อน
ว่า
ขอบเขตของการคิดก็คิดว่ามนุษย์โลกนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์
โดยผู้ฟังทั้งหลายจะมา
ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเอาเองให้ ตามความเป็นจริงแล้วคนทุกคนมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขจริง
หลาย
ที่เราคิดว่าสุขก็เป็นความเป็นการหลอกตัวเองเท่านั้นเองความจริงไม่มีสุข
และได้วางมาตรการ
คนเรามีทุกข์ประจำอย่างความหิวเป็นทุกข์ความหนาวเกินไปเป็นทุกข์ความร้อนเกินไปเป็นทุกข์
เดินทาง
ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น
ของทั้ง
รวมความว่าทุกข์มันมีตลอดเวลา <coughs> ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเราไม่เคยคลายความหิว เราหิวทุกวันนี้มันก็ทุกข์ประจำใจ
ยาว
ในเมื่อมนุษย์โลกมันเป็นทุกข์แล้วมันทรงตัวอยู่ได้ไหม ก็ต้องถามตัวเอง ตัวเองก็คงจะบอกว่าได้ว่าจะทรงได้ไม่นาน
ทนายความ
เมื่อหมดกาลหมดสมัยร่างกายมันก็พัง
เฉพาะอย่างยิ่ง
ตอนนี้ในเมื่อร่างกายพังเราควรจะเกิดเป็นมนุษย์อีกไหมต้องถามตัวเองดูสิ
ความที่
ดินแดนอื่นที่ดีกว่ามนุษย์มีไหม
ที่ข่าวว่า
ถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามี
จาก
นั่นคือสวรรค์ สวรรค์ดีกว่ามนุษย์มากสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่สวรรค์ไม่มีการหิวกระหายสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ำ ร่างกายไม่สกปรกสวรรค์
ลงรายการ
มีสภาพอย่างไรเกิดวันไหนรูปร่างเท่าไรจะอยู่เท่านั้นแต่เวลา
รายการก็สำนักงานรายการ
และสวรรค์ไม่มีงานการอย่างพวกเราไม่มีการไม่มีเหนื่อยไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย
ที่เป็นงาน
แต่ว่าสวรรค์เป็นสุขจริงก็อยู่ได้ไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่
ชื่อนาย
พรหมโลกก็เช่นเดียวกัน
เป็นชาวจังหวัดแพร่
ดินแดนที่มีแต่ความสุขจริงๆก็คือนิพพาน
นอกจากนี้
นิพพานเท่านั้นที่มีแต่ความสุขและไม่ต้องเคลื่อนไปไหน
และยังไม่ทราบรายละเอียด
เขาแล้วขอญาติโยมอย่าถามพอถ้าอยู่นิพพานนานๆไม่เบื่อนะครับอย่าถามมันนะ
ดำ
เคยมีคนถาม
คน กำลังหรือว่าจะ
พอคนถามประเภทนี้ต้องส่งไปปักสารให้หมอแก้ให้นะ
และขณะนี้
ให้ดินดินแดนใดมีความสุขไม่มีคำว่าเบื่อใช่ไหม
ได้เสด็จเทพ ทางสมเด็จพระบัณฑิต
ก็รวมความว่าการปฏิบัติกรรมฐานจริงๆอันดับแรกคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน
โค้งแมลงหางเขียว ซึ่งตรวจพบว่าเป็น
ให้เห็นว่าโลกไม่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงคำว่าโลกคือเราร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยง
ได้
ร่างกายของเราเป็นทุกข์ ร่างกายของเราเป็นอนัตตาตายในที่สุด ในเมื่อเรามีสภาพแบบนี้คนอื่นก็มีสภาพแบบนี้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็คุมสติสัมปชัญญะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์
ตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง
ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์โดยหัดฝึกภาวนา ภาวนานี่คือการทรงสติสัมปชัญญะ
นิติสารีบุ
นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติ
ว่า ทางมหาวิทยาลัย
หายใจเข้าลมหายใจเข้านี่เป็นต้นเหตุเป็นตัวต้น
ไม่ได้รับ
ตัวสร้างสมาธิ
ต่อมา ส่วนสามารถ
ลมหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธนี่เบื้องต้นนะ
ขณะนี้เวลา
แล้วหลังจากนั้นก็พยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์ การทรงศีลให้บริสุทธิ์วันนี้เขาพูดเรื่องอภัยทาน
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล
ถ้าเรามีอภัยทานแล้วศีลบริสุทธิ์ทุกทุกทุกสิกขาบท อภัยคือการให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่างสัตว์ที่เราควรจะฆ่าได้เราก็ให้อภัยที่เราไม่ฆ่า ของที่เราควรจะขโมยได้เราก็ไม่หยิบให้อภัยที่เราไม่หยิบมา คนที่เราควรจะทำการเมถุนมิจฉาจารได้เราก็ให้อภัยเราไม่ทำ คนที่ควรจะโกหกได้เราก็ให้อภัยเราไม่โกหก สุราเมรัยก็ให้อภัยไม่ซื้อซะ ใช่ไหม ไม่ซื้อไม่เป็นไรจะขโมยเขากินก็แล้วกันนะ
นานาชาติ
แต่บอกไม่หลวงพ่อสั่งไม่ซื้อไม่เป็นไร
ของการ
ตักตวงกินเอง
ให้เกิดการเจริญเติบโตอย่าง
เราก็ไม่กินมันอภัยทานเนี่ยเป็นตัวต้นเป็นตัวสำคัญมาก
นายก
อภัยทานอย่างอ่อนเป็นพระโสดาบัน
ของคณะกรรมการ
อย่างกลางเป็นพระสกิทาคามีอย่างสูงสุดเป็นตั้งแต่อนาคามีถึงอรหันต์
และสังคมแห่งชาติ
ตอนนี้ถ้าถามว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีมีโกรธไหมจะต้องตอบเฉพาะพระโสดาบันก่อน
ชาติฉบับที่เจ็ด
เพราะว่าพระโสดาบันนี่มีถึงสามขั้น พระโสดาบันอย่างอ่อนท่านเรียกว่าสัตตคตุง อย่างนี้ความโกรธยังมี แต่ว่าโกรธไม่หนัก และโกรธไม่นาน
ประเทศไทยของเราเจริญ
โกรธแล้วสักครู่หนึ่งก็จิตคลายตัวให้อภัยเขาไม่อยากจะโต้ตอบไปอภัยทาน ถ้าพระโสดาบันถ้าขั้น โกลังโกละขั้นกลาง แบบนี้เขาด่าวันนี้อีกสามวีอีกสามวันรู้สึกว่าเอ้ยวันนั้นมันด่ากูนี่หว่า
การพัฒนาประเทศ
ด่าวันนี้นะ ยังไม่รู้สึกเขาด่านะ
ผมจึงได้มอบหมาย
อีกสามวันนั่งเงียบๆแต่โอ้บางวันซืนนี่มันด่ากูนี่หว่าไปแล้ว ช่างมันเถอะนะ
ไปเป็นผู้ประสานงานทำแผน
นี่ขั้นกลาง ถ้าเอกวิชีด่าเดือนว่าด่าเดือนนี้เดือนหน้ารู้สึกว่าเขาด่า
จัดร่างทิศ
ยังไงไปชาติไหวไหมลูก
ทางพัฒนาภายใต้กรอบ ของ
ถ้าทางที่ดีนะมันมาหนึ่งให้สามเลยนะให้กำไรไปเมตตาบารมี
ท่านทั้งหลายช่วยพิจารณาอย่างละเอียด
ก็เป็นนั้นว่าพระโสดาบันก็ยังมีความโกรธ
ประมาณกลางปีที่แล้ว
ถ้าความโกรธไม่เท่ากันสัตตคตุงยังโกรธแรงอยู่นิดหนึ่ง
แต่เรา
นี่เป็นนั้นว่าคนที่เขาทำมาไม่ดีเป็นที่ไม่ถูกใจเราในความจริงเจตนาเสียก็อาจจะไม่มีแต่มันเป็นนิสัย
ซึ่งผมก็ได้ฝากประเด็นปัญหา
นิสัยจากชาติเดิมนิสัยนี่มันตัดไม่ได้กิเลสตัดได้พระอรหันต์เนี่ยกิเลสตัดได้นิสัยตัดไม่ได้
ที่ยังไม่ช่วยสนับสนุน
พระอรหันต์แล้วก็ก็เช่นเดียวกันอย่างพระสารีบุตรเนี่ย
บริหาร
พระสารีบุตรท่านเคยเป็นลิงมาก่อน
ทั้งกรณีผู้ไร้
เวลาเจอลำน้ำลำคลองหรือทานน้ำลำย่อมก็จะก้าวข้ามพ้น
ภาษา
ถ้าไม่ข้ามถ้าไม่ลุย
นับว่าเป็นปัญหาอย่างมากของเกษตรกรในขณะ
ขัดเขมรโดดเลย นั่นบรรดาพระสงฆ์ใหม่ๆสงสัยว่าอักษาวกเบื้องขวาเล่นขนาดนี้จะเลย
ใจใส่ในเรื่อง
ไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกสารีบุตรเขาเคยเป็นลิง
แวดล้อมเสื่อมโทรม
เขาเคยเป็นลิงมาก่อนถึงไม่เป็นอรหันต์ก็ที่นิสัยเดิมไม่ได้
ว่าเราจะช่วย
นี่คนที่ทำให้เราไม่ถูกใจคนใหญ่ๆจงพยายามให้อภัยไปอภัยทานเสีย
ปัญหาขาดแคลนกำลังคน
ก็ถือว่ามันเป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นนิสัยของเขานิสัยและสันดานไอ้สันดานเป็นสันตติมาสืบต่อมาสืบต่อทุกชาติ
เราจะแก้อย่างไร จากการเกิดฝนตกหนัก
จะขอนำ
ในภาค
พระสูตรมาไล่ฟังพระสูตรแก้เมื่อย
ผลให้เกิดน้ำท่วม
มันชักเริ่มเมื่อยแล้วนะ
สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน
ใช่ไหม เดี๋ยวกันชาติ
งานในจังหวัด
เดี๋ยว
ว่าน้ำท่วม
พระสูตรก็มีเรื่องสมทัต
ผ่อนคลายความเดือดร้อน
คือเรื่องพระโลลุทายีพระในพุทธศาสนานี่มีพระอยู่องค์ในสมัยพระพุทธเจ้า
ให้เหตุให้ทั่วประเทศ
ชื่อว่าโลลุทายีองค์เนี้ยจาก
ครับ
เวลาจะพูดจากขาวเป็นดำดำเป็นขาว
ประชาชนในเรา
สร้างวินัยให้เราใช้ในหลายสิบข้อ
สาธารณสุข กับผู้
หมายว่าไอ้สิ่งที่ไม่ควรน่ะพยายามทำเสมอน่ะ ที่ชาวบ้านเขาว่าดีโลลุทายีว่าไม่ดี พระเจ้าว่าอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ทำโลลุทายีทำแต่ว่าการสร้างวินัยก็หมายความว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ทรงบัญญัติ แต่ไปทำเขาแล้วถือว่าเป็นต้นบัญญัติเขาไม่ปรับโทษ สร้างวินัยให้พระปฏิบัติตั้งหลายสิบข้อโลลุทายีโลเลชื่อบอกแล้วโลเลนะ
ถ้าเกิดอุทกภัยนี่ส่วนใหญ่มันจะ
ท่านี้เวลาที่เขาไปสวดตามบ้านอย่างสวดมนต์ตามบ้านเนี่ยเป็นงานมงคลอย่างงานแต่งงานเนี่ย เขาต้องสวดเจ็ดตำนานไม่เขาไม่ไม่ถึงต้องไม่ต้องถึงที่สองตำนานนะเอา เอาสวดมนต์ที่เป็นมงคลทุกอย่างสวด
สวรรค์นี่
โลลุทายีขึ้นต้นก็กุศลธรรมากุศลธรรมาล่อสวดผีเขาเลย
เหมือนกันสามารถจะ
ใช่ไหม พอถึงเวลาสวดผีขึ้นเชียนโตโพธิยามูเลกยานังนี่โลลุทายีแกเล่นอย่างแกเล่นเรื่อยๆนะ ดีไม่ดีบางครั้ง
เอาเข้ามายาง
ธรรมะที่ภาษาริบุตรพระโมคคัลลาเคยเทศ
ตามที่
เวลาท่านไม่อยู่แกก็ไปนั่งไกลๆใครมาเขานึกว่าโมคคัลลาเป็นสารีบุตรดินี่มนเทศขึ้นเทศแล้วเทศไม่ได้อีก
ตามประกอบชายแดน พื้นที่เสียหาย
นี่ลีลาโลลุทายี
ก็บอกรายละเอียดกัน
ไม่ว่าท่านโลลุทายีเนี่ยโลเลแบบนี้จนทั้งบรรดาพระสงฆ์นั่นแต่ว่าในที่สุดแล้วก็ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ว่า
มาตั้งแต่ปลายเดือน
อยู่กับพระพุทธเจ้าด้วยนะไม่คนที่อยู่พระพุทธเจ้าถือว่าดีทุกคนไม่ได้แต่ว่าปลายดี
แต่ปรากฏว่า
ตอนปลายพอกรรมดีเต็มอัตราหมายความโลเลก็หายไปเป็นพระอรหันต์ แต่นานหน่อยนะ
แล้วเวลานี้ก็
นี่พระพุทธเจ้าทรงทราบ
กับพื้นที่
เมื่อเมื่อท่านโลลุทายีโลเลแบบนี้พระสงฆ์ก็เกิดความสงสัยเข้าไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตร
เลยนะครับ
ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ
สวรรค์ห้าพันเก้าร้อย
อยากจะทราบว่าทำไมโลลุทายีนี่มันสมชื่อสมศักดิ์ศรีจริงๆโลเลจริงๆนะ อ้อยนี่ยังใกล้ๆนะ
พันหนึ่งร้อยไร่
พระเจ้าบอกว่าโลลุทายีไม่ใช่โลเลในชาตินี้ชาติก่อนแกก็โลเล
ครับเจ็ดแปด
รอชาติก่อนมาเลยนะ และไอ้บาปที่ทำให้โลลุทายีโลเลนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัส
ป่า
ก็ไม่ขอบอก
แต่
ถ้าขืนบอกเกินพระไตรปิฎกก็ไม่เอา
และในขณะนี้เรากำลังจะเดินทาง
ท่านบอกในชาติก่อนโลลุทายีนี่เคยเกิดเป็นพ่อฉันนี่ไม่ใช่ก้อยนะ
โดยผมจะแนะนำ
พ่อพระโพธิสัตว์เชียวนะโอ้โห
จังหวัด
นี่เห็นไหมขนาดโลเล นี่ว่างๆใครสวดปณิมนต์อะไรแต่งงานบ้านดิ
ว่าตรงไหนเสียหาย
ฮะ
มาก
กุศลธรรมากุศล <laughs> จ่ามันยาสลบเลย
ตอนนี้เราคิดว่า
แต่คนไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรใช่ไหมไอ้กุศลานี่ใครเขาก็รู้เลยคนตายใช่ไหม <laughs> สวยกัน
ประมาณ
ท่านก็เลยบอกว่าในสมัยชาติก่อนโลลุทายีนี่เป็นพ่อตถาคต
มาจังหวัดครับ
ตถาคตก็เป็นมหาดเล็กของพระราชาชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะ
กับจังหวัดมุกดา
ก็เป็นคนพูดแบบนี้เสมอเป็นปกติวันหนึ่งปรากฏว่าวัวมีสองตัว วัวมันตายซะตัวหนึ่ง ก็มันก็ขาดไป ถ้าต้องการให้ลูกชายลูกชายเป็นที่โปรดปรานของพระราชาเป็นมหาเล็กที่พระราชารักมาก <coughs> เพราะฉลาดคล่องแคล่วทุกอย่าง บอกสมทัตลูกชายเอ้ยว่างๆแล้วก็ไปขอโคให้พ่อสักตัวนะขอจากพระราชา ท่านสมทัตก็บอกว่าถ้ากับผมจะขอเองจะไม่สมควรขอรับ มันจะไม่ไม่ควรเกินไปท่านที่ดีคุณพ่อไปขอเองก็แล้วกัน <coughs> แต่สมทัตก็รู้เราพ่อท้องตัวไปยังไงใช่ไหม จึงพาเข้าไปในป่าช้าให้ผูกต้นหญ้าสมมติว่านี่เป็นพระราชานั่งตรงนี้นะ กลุ่มนี้เป็นเป็นมหาอุปราชกลุ่มนี้เป็นเสนาบดีใครก็ตามแล้วพ่อไปนั่งตรงนี้ซ้อมอยู่ตั้งสามเดือน แล้วก็ซ้อมคำพูดเลยนะ เวลาเข้าไปพ่อพระราชาถามว่าลุงเข้ามาทำไมพ่อบอกว่าเวลานี้โคของผมมีสองตัว มันตายสักตัวหนึ่งขอจากราชาหนึ่งตัวครับ เอาแค่นี้นะสามเดือนนะแค่นี้นะ สามเดือนนะคล่องดีแล้วไปซ้อมกันทุกวันใช่ไหม พอได้เวลาถึงเวลาจะไปก็บอก ท่านสมทัตก็บอกว่าพ่อไปทีหลังนะครับผมจะไปก่อนไปพร้อมกันไม่ดี เมื่อผมเข้าไปแล้วก็พ่อก็ตามไปทีหลังก็ไปก็ไปไปตามนั้น <coughs> ตอนเช้าผมสมทัตไปแล้วท่านพ่อตามไปก็ไปนั่งในที่ที่เขาสมมติอะสมมติเหมือนความจริงใช่ไหม สมทัตปูผ้าไว้ให้ ก็นั่งบนผ้า พอถึงพระราชาก็ทราบว่าเป็นพ่อของสมทัตเป็นมหาเล็กที่รักมากเนี่ยพอถึงพ่อก็ไม่เป็นไรกันเองถือเป็นกันเอง ถามคุณลุงมาธุระอะไรหรือคุณลุง ลุงก็กราบกราบทูลให้ทรงทราบ <coughs> ตามตามความเป็นจริง <coughs> ว่า ขอละเราขอขอขอถวายพระพร เวลานี้โคข้าพเจ้ามีสองตัว มันตายไปแล้วหนึ่งตัวขออีกตัวหนึ่งขอถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ เป็นไง แจ๋วไหม มันมันตายแค่หนึ่งตัวอีกตัวขอถวายเลย นี่ซ้อมสามเดือนนะ มันเป็นไปได้นะ พระราชาก็ทรงทราบความเป็นจริง ถามว่าหันมาถามสมทัตว่าสมทัตที่บ้านเธอนั้นมีโคมากหรือ ท่านสมทัตก็เลยตอบว่าถ้าพระองค์ทรงพระราชทานก็มีมากพระเจ้าค่ะ แก้ตัวหลุดไม่ได้ใช้ก็แย่ พระราชาชอบอกชอบใจเลยให้สิบหกตัว ไม่มีมาก นี่คนที่โลเลเนี่ยบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่นิสัยไม่ดีมันติดมาแต่ชาติก่อนๆควรจะให้อภัย ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราดูแต่พระพุทธเจ้า คนท่านอย่างท่านโลลุทายีพระเจ้าก็ไปทรงว่าเพราะอะไรไหม เพราะคนทุกคนที่เกิดมานี่ต้องมีความดี ถ้าไม่มีความดีมาเลยในชาติก่อนจะเกิดมาเป็นคนไม่ได้ แต่ว่าในช่วงจังหวะนั้นไอ้ความดีที่มีมีอยู่นะมันยังไม่ให้ผล ผลความชั่วเข้ามาสนองก่อนก็กลายเป็นคนชั่วไปกินเหล้าเมายาโลเลไปทำเรื่องทำราวใช่ไหม ต่อมาเมื่อกฎของกรรมชั่วสลายตัวความดีปรากฏก็สามารถจะมีมรรคมีมรรคมีผล อย่างคนธรรมดาหมายความจากจนกลายเป็นรวย นะ บางคนก็จากรวยกลายเป็นซวย ไกลไปไกลมาแบบนี้นะ <coughs> ก็เป็นหน้าว่าพวกเรานี่ก็เหมือนกันญาติโยมพุทธบริษัท พยายามใช้อภัยทานให้มาก อย่าเจือจงอย่าคิดว่าฟังวันนี้แล้วพวกนี้ปฏิบัติได้เลยมันยังไม่ได้หรอก ต้องพยายามใช้มันจะกลับหวนกลับอยู่เสมอ ถ้าคิดว่าจะไม่โกรธมันจะโกรธนี่เป็นของธรรมดา <coughs> ถ้ามีอภัยทานมากๆเวลาพูดก็ไม่ต้องเป็นแขกอินเดีย ใจไม่ร้อนใจมันเย็น เจี๊ยบรู้จักแขกอินเดียไหม ดูหน้า อะไรขึ้นกัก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  เนี่ย คนคนที่ใจเราร้อนเนี่ยขาดอภัยทาน นะ นี่พวกนี้ตังค์ท่านพ่อละห้าแสนเนี่ยเบาลง แล้วถ้าเรามีอภัยทานพยายามฝึกว่าคิดว่าความดีและความชั่วไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเขา เขาพูดชั่วความชั่วอยู่กับเขา เขาทำชั่วความชั่วอยู่กับเขา <coughs> ถ้ามันจะถึงตัวเราเราก็หลบ อย่ามันสัมผัสกันพยายามสัมผัสนะถ้าเราไปไหวก็รอตุบตับไปชักดิ้นมันเลยหมดเรื่องราวไป ห้ามพูดใช่ไหม อย่างเออ อย่างฉันเนี่ยเมื่อก่อนบวชก็แบบเนี้ย ก็ไม่ใช่เมื่อก่อนบวชไม่ใช่ให้อภัยทานนะอดอดทนมั่งทนอดมั่งนะ ถ้าใครเขาพูดเขาว่าเขาด่าเขาท้าเขาทายไม่ชอบใจก็ยิ้มยิ้มไอ้ยิ้มนี่เป็นปกติ เขาด่านี่ยิ้มได้นะยิ้มเป็นปกติ หัดยิ้มให้จนชิน แต่ถ้าว่าถ้าไม่ชอบใจมากๆจะทนไม่ไหวก็ลุกหนีไป แต่หนีแล้วอย่าตามนะ ถ้าตามแล้วไม่ได้ดิ้นหรอกปังเดียวตีโป้งเดียวฟุบทุกที แล้วก็สามลายเรียบไม่มีเล่นอีกอะ ตีทีเดียวฟุบเลยไม่ดิ้น เมื่อก่อนนี่เป็นงี้นะลูกนะเดี๋ยวนี้มันเป็นงี้ได้แปลกเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อก่อนนี่ไม่ใช่คนดุ แต่ไม่ชอบคนรวน และไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ใช่ไหม ไม่เที่ยวกลางคืน แต่พอค่ำค่ำก็ไป กลางคืนไม่มี เห็นโยมบอกค่ำแล้วเอ้ยเล็กเอ้ยไม่ไปไหนเลยบอกไปครับ ถ้าไม่บอกกลางคืนถ้าบอกค่ำๆ แต่เราไปเที่ยวไม่ไปเที่ยวไหนไปบ้านอาบ้างบ้านย่าบ้างบ้านญาติผู้ใหญ่ไปคุยกับท่านส่วนใหญ่ไม่จะไปหาย่า ย่าชอบสอนไม่นิทานใช่ไหม ย่าชอบสอนไม่นิทานว่าปู่เคยไปรบเขาเคยเข้าสงครามสงครามครับเงี้ยวอ่ะ <coughs> ท่านชอบคุยเรื่องนี้ฟังเขาชอบฟัง กลับมาบางทีก็มีประโยชน์ บางทีพอกลับมาขโมยจะเข้าบ้าน ขโมยเสียตรงนั้นแหละ พอกลับมาถึงพอดีกับขโมยวันหนึ่งขโมยสองคนกำลังจะตัดรั้ว ความจริงก็ไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทำอะไรมากนิ้วกระดิกไปนิดเดียว เส ขโมยตายได้ แม่ พระจ่าแปลกจริงนะนิ้วเนี่ยนิ้วขวาเนี่ยกระดิกแงกๆมันกระตุกมันกระตุกอ่ะ เฮ้ยขโมยก็ตกใจนิ้วกระตุกเลย ตุ้งตุ้ง ไงแก่ไปแล้ว เช้ายายย่าถามว่าใครยิงขโมย บอกผมครับ พอย่าสอนมาแล้วอย่าทำบาปบอกผมไม่ได้ทำบาปครับสงสารขโมยมัน ถามทำไม ขโมยมันอดครับมันหิว ถ้าถึงไม่ทำอย่างนี้มันก็หิวต่อไปนี้ต่อไปไม่หิวมันไม่บ่นแล้ว สบายใจพูดแล้วต้องรีบโดดต้นถุนย่าตี ก็รวมความพยายามให้อภัยทานคิดให้อภัยไว้เสมอนะว่าคนดีเนี่ย คนทุกคนอยากจะดี คนทุกคนที่เกิดมาแล้วทั้งหมดเคยมีศีลเคยมีกำหนดสิบทุกคน ที่นั่งอยู่นี่ก็ดีที่ไม่นั่งอยู่นี่ดีอยู่ที่บ้านจะเป็นคนชาติไหนศาสนาไหนก็ตาม เขาต้องเคยมีศีลมาก่อนจึงเกิดมีรูปร่างหน้าตาเป็นคนได้ และเป็นการที่สองทุกคนต้องเคยมีทานบารมี ถ้าไม่มีทานบารมีจะมีทรัพย์สินแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลย <coughs> ผ้านุ่งก็ไม่มีใช่ไหม นี่กำลังของทานไม่เสมอกันเพราะเขตของทานการให้ทานเนี่ยถ้าคนฉลาดลงทุนน้อย แต่ก็ได้บุญมาก ถ้าไม่ฉลาดได้ลงได้ลงทุนมากได้ลงทุนมากมีอานิสงส์น้อยเป็นต้น <coughs> ในด้านปัญญาปัญญาคนทุกคนอบรมมาแล้วแต่ว่าทำไมจึงเลว เพราะว่าทุกชาติที่เราเกิดมาเราต้องทำบาป บุญก็ทำบาปก็ทำเวลาที่บาปให้ผลมันก็โง่ทุกอย่าง เห็นจากดีเป็นชั่วชั่วเป็นดี เวลาที่บาปให้ผลเราต้องให้อภัยเขานึกถึงตัวเราก็เช่นเดียวเหมือนกันว่าเราบางครั้งเราก็โมโหโทโสชาวบ้าน ให้การที่โมโหโทโสชาวบ้านเนี่ยมันตัวบาปจำไว้นะ โมโหเนี่ยว่างๆแล้วก็ถ่ายภาพวิดีโอที่ตั้งกล้องวิดีโอไว้ เราโมโหตั้งแล้วมาถ่าย บอกท่าไหนมั่ง พอเลิกโมโหเริ่มมาฉายดู <coughs> ไม่สวยไหม เสียงพูดก็เหมือนกันดีไม่เดียวฟังไม่รู้เรื่อง ในโมโหเนี่ยโมโมโหคือโมหะตัวหลง มาจากบาป นี่ความจริงคนทุกคนก็ต้องมีบาปแล้วก็ต้องคิดว่าบาปไม่ให้ผลเขาตลอดไปสักวันหนึ่งข้างหน้าความดีของเขาต้องมีที่มีอยู่ต้องให้ผลแล้วให้อภัยเสีย จิตเราก็ไปสุขพยายามให้อภัย เขาด่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โกรธ ต่อไปวันรุ่งขึ้นจิตมันคลายตัวคิด ก็คิดว่าการต่อกรทะเลาะกันที่คนที่ด่าเราไม่มีเราให้อภัยด่าแล้วก็แล้วกันไป ค่อยๆทำอย่างนี้ไม่ช้าอารมณ์ก็ชินคำว่าชินคือฌาน ตอนนี้วันที่สอนกรรมฐานกันมาพูดเรื่องอภัยทานมันเป็นเป็นกรรมฐานกองไหน ก็ต้องตอบว่าเป็นกองศีลานุสติกรรมฐาน อภัยทานนี่นะเป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนา นั่นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าและเวลาสองนาที ตั้งแต่บัดนี้ไปตั้งใจคิดให้อภัยทานไว้เป็นปกติจิตค่อยๆเยือกเย็น มันแพ้บ้างชนะบ้างชนะบ้างแพ้บ้างไม่เป็นไรไม่ช้าแล้วก็ชนะถึงที่สุด ถ้าชนะถึงที่สุดเมื่อไรท่านได้ครึ่งหนึ่งของอนาคามีอะไรตอนนี้ไปขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน